ไปกันแล้วนะคะ ก็ ไปไหม เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ไป โอเค นะเราก็จะไปร่วมมา สมทบนะคะบุญให้กับ พี่มีนานะคะ2,000 บาทนะคะ แล้วก็ของคุณแม่สมัย 300 บาทนะคะ นี่นะคะก็ตั้งกันไปถวายวัดด้วยแล้วก็ เล่นสงกรานต์ไปด้วยนะคะเนาะ เราก็จะ นำเงินส่วนนี้นะคะไป เทนะคะคานพื้นโรงครัวนะคะ ที่วัดภูหลวงนั่นเองนะคะเอาเจอกันแล้ว <laughs> มาพี่มาลุ้นนะ นี่นะคะ เราก็จะไปร่วม
กินหน่อยป้อนหน่อยขอป้อนกินหน่อยค่ะ
เออปอนได้บาทเลย เอาพ่อเด้พ่อเด้ โอ้ โอ้ย ของ พี่มีนา2,000 บาทนะคะร่วมมาแล้วก็ มีของ
โอ้ได้เยอะมากเลย
ของคุณแม่สมัยนะคะ300 บาทนะคะนี่ นี่นะคะของคุณแม่สมัย300นะคะ นี่อันนี้2,000นะคะของพี่มีนานะคะขอให้ครอบครัวของแม่สมัยกับพี่มีนาค่ะจงอยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ธุรกิจการงานก็ขอให้เจริญเจริญนะคะจาก ธุรกิจ100,000ก็เป็นหลายๆล้านเลยนะคะ ติดก็กันแอน ให้มาติดช่วยกัน
ต้นกันนะคะ
วัด ภูหลวงเอาใบใหญ่ข้างบนเลยค่ะ
อ้วนอวยพรให้เขาหน่อยสิอ้วน
อ๋อ มีได้ยินเสียง
ไม่ทางนี้
อ้วนให้ FC หน่อยสิ
โอ้ย
อ้วนอวยพรให้
ได้ที่แล้ว เออยายอุ่นยายอุ่นก็มา อ่ะยายอุ่น
ไว้อ้วนอวยพรให้ FC อ้วนหน่อยสิ
อ่ะไม่ต้องใส่ไม้ก็ได้เอาอ่ะยายอุ่นมา เข้าสิงทิวทันที
ขอให้ร่ำรวยนะคะ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี้เศรษฐีรักขอให้มีแต่ความสุขนะคะขอบคุณค่ะ
เอ้ยจวดนี่นะคะ เราก็
เอาจวดแล้ว
ต้นกันนะคะ
ต่อไปครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่มาอวยพรที่มาร่วมทำบุญ วัดภูหลวงนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนทุกคนเด้อครับเด้อขอให้นะครับ ร่วมถวายต้นกัน ทีมงานกรมแหล่งข้าวล่ะ ให้ FC อยู่ดีมีแห่งทุกท่านขอให้มันโดต่อไปเด้อ ขอให้รถ ถือให้ขอให้ธุรกิจ รางวัลที่หนึ่งนะครับ
โอ้ย
ร่างกาย อย่าเจ็บให้ไข้ ขอให้มัน ขอให้เจริญพร
สาธุ แก้ว โอ้ยแก้ว นี่นะคะ ก็รวมติดเนาะแล้วเราก็จะไปถวายวันที่
15
15นะคะ
ใกล้จะถึงมือแล้วนะนี่
โอ้
แล้วก็จะระมงการกุศลอีกก็ได้เพิ่มอีก
ฮะ ลำวงการกุศลวันไหนคะประการ วันไหน ไหม โอ้
จัดการแล้ว
โอ้
นะ FC นี่แล้วเวทีก็ทำดื่นนี่ละ
โอ้ไม่ที่ต้องเดินนี่บ่เฮ้ยโอ้นะคะ
ก็แต่งชุดนางรำมาเลยล่ะ
แม่นนี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เต็มหน้ามาแล้วพี่เช
แป๊บหนึ่งอีก4 นาทีลูกวิ ลูกวิ stop ไม่ได้สตาร์ทบ่เฮ้ย โอ้ยนี่นะคะเอาคักหลาย เพิ่นดีใจคักเลยเฮ้ย เอา
ไปมือไป
ยายไปมีหัวมือว่าหลานโทรมาเพื่อไปรับ <laughs> ยายแล้ววะเออเอ๊ะทำไมแม่บอกยายว่าจะให้ไอ้เบ๊ะมารับผมว่าไอ้แอบโทรเหรอไม่หนูไม่ได้โทรบนว่าน่ะเอาแล้วใครโทรยายมันถามแม่มันว่า <laughs> เออแม่มันว่า แม่มันว่าแม่โทรบนว่าใช่หนูไม่ได้โทรบนว่า <laughs> นี่ ลงไหมล่ะลูกคนน่ะ เออมีแม่มาละล่ะโทรเธอคำเห็นอยู่แวบๆ
แม่มันอยู่เฮิรนน่ะหรอ
เอออยู่ตรงเฮือนนั่นล่ะ
ลงสระเลย
ก็เลยไม่ถามว่าเอ้าคือมีหูจักว่าอันหลานละมาบักก็ไม่เท่านะ
มันใหญ่ไปหรือเปล่า
เออแบะก็โทษละมีแพ้นะ
หนักไหม
เออ
เมื่อหลานมาเปลี่ยนเป็นคนละคนแล้วบัดนี้
โอ้ย ว้าวเดี๋ยวเพื่อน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  ระวังนะ ระวังนะ โอ้ย <laughs> บ่โอ้ โอ้ผู้เหลือสะพัด
แม่นเป็นเพอ
โอ้ได้เยอะแล้วนะทุกคนถ้าเราตั้งกันจนถึงวันที่15ก็คนละ20 บาทคนละ10 บาทนะคะ ก็เป็นบุญเหมือนกันเนาะอันนี้แต่เราไม่ได้ไอ เรียอะไรนะคะ คืออันนี้คือเขา อยากทำบุญนะคะ เพื่อนศรัทธานะเพื่อนก็คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่บุญสงกรานต์นะคะ ก็อยากจะทำบุญนะคะเนาะอันนี้นะคะก็
เฮ้ยแม่พี
ฮะ
สอยดาวได้รางวัลใหญ่ออกหมดหรือยัง
ยังมันคะมาเรื่อยๆ
ไปไหมตอนนี้
เขาเนี่ย40 บาทนะเขาได้พัดลม
ไปไหม
40 บาทได้กระติกน้ำ
เดี๋ยว 4-5 โมงค่อยเข้าไปเอารางวัลใหญ่เรา
แต่ค่อย140นะค่อยได้กะละมังแล้วก็สบู่ <laughs> แล้วก็หมอน
ค่อย200 โอ้รางวัลใหญ่เขายังไม่เอาลงเนาะ
เขาก็ค้ากันอยู่นั่นแหละเขาก็ค้าปนไปปนมา
แมลงแล้วเขาจะเอาลงหมดเขารีบไปเต้นรำวงเราต้องไปเอาค่ำๆจังหน่อย5 โมงไปเลย
ใช่ ค่อยก็ลืมถามว่าเขาจะเริ่มกันกี่โมงย้อนยุคแมลงนี่
เดี๋ยว5 โมงเราไปสอยดาวใหม่
เออ เนาะพอดีแบบม่วนๆเลยนะเนาะ
2 ทุ่มคุณละคอยเบิ่งเหรอไม่ได้ดอกทุ่มหนึ่ง
เพื่อห่างเครื่องแล้ววะ
ขนาดแม่ครูสูงบอกว่า6 โมงก็ยังเป็น2 ทุ่มผูกเพื่อเขาแต่งตัว กลางคืนก็กลุ่ม เรื่องคุณละ5-6 ทุ่มคุณละ
อืมว่างั้นก็ทุ่มไปเนาะ
เป็นไปไม่ได้ละ เขาเริ่ม2 ทุ่มคุณละ
โอ้ยคักแล้วพอ
ทุ่ม 6 โมงแรก
มารวมทำบุญกับวัดภูหลวงหมอเฮ็ดอันโลกขั้วเนี่ยที่วันที่15 15ก็ซักพยางอยู่ภูหลวงคุณนะ
นี่สายตรงจากกทมนะคะ
15 ไปวัดถวายวัดภูหลวงที่แห่ก็สิไป
ไม่ได้มาก็โทรหาแม่นะปีใหม่ไทยนะ
มารวมทำบุญน้ำบ่อนี่
<laughs>
เรามารวมเด้อบางงานนี่
โอเค เอ้ยคุณนะคุณนะ ขยับเข้ามานะลูกขยับเข้ามาลูกจับน้องเข้ามา เอ้ยคักแล้ว นี่นะคะ เราก็เริ่มตั้งกันตอนสายๆเนาะเพราะว่าช่วงเช้าเราก็ไปทำโรงทานกันนะคะ ที่ บ้านกกตูมนะคะ ก็สาธุสาธุบุญในครั้งนี้เนาะขอให้ อยู่ดีมีสุขนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมานะคะ เฮ้อโอ้500 บาทว่าสั้น
มีแห้งเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
ไว้พร
กันละมือเอากันละมือเอามาเฮ้อว่าสัน
ให้หัวหน้าเขาไว้พรเพิ่นหัวหน้าไว้พรมาไว้พรมาไว้พรผู้แม่ โอ้ยเด็ก เอาอีกเขาทำบุญหา
โอ้คนนี้เขาอยู่กรุงเทพ
กันเมื่อน้ำรถเพอรถไฟฟ้ากันทุกคน
โอ้ยคนอวยพรก็ย่ำลิ้นนะคะ ปกติแต่ก่อนเนี่ยถ้ามียายอุ่นเนาะคิดถึงยายอุ่นเนาะก็จะมียายอุ่นนั่งให้พรนะคะ
เอาตอนนี้ก็ สามไม่ชักบนเรือของป้าไม่ชักเนาะดีเนาะ
โอ้
เนาะ
ย